คือโครงงานของเรา คือทฤษฎีใหม่ มาเถิดพี่น้องคนไทย มารวมใจรวมพลังศรัทธา พลิกพื้นแผ่นดิน ท้องถิ่นที่เราอาศัย ให้มั่งมีและสิวิไล คนไทยหัวใจเกินร้อย หนึ่งไร่หนึ่งล้าน ทุกท่าน เราทำได้ ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร เราเป็นนายตัวเอง ปลูกผักและผลไม้ ส่งไปขายในต่างแดน โดย Made in Thailand ดินแดนแห่งความมั่งคั่ง พืชผักใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ไม่มี ยาฆ่าแมลง ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะแรง เราให้น้ำด้วยระบบคอม ไม่ได้มาหลอกขายฝัน หากแต่ฉันนั้นทำได้จริง มาเถิดพี่น้องชายหญิง เรื่องจริง ไม่ได้โม้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับท่าน
เอาสวัสดีครับท่านมังครับผมในช่วง
เมืองเด่นคนดัง
นี่เมืองเด็กคนดังผมถามจริงเลย
ครับ ว่า
บางครับ
ครับ
สมมุติว่ามีที่หนึ่งไร่ คุณทำได้เป็นล้านไหม
ผมว่ามันไม่น่าจะได้นะเพราะขนาดเรามีที่อยู่แค่1 ไร่ปลูกข้าวยังไม่ได้เลยสูงสุดได้60 ถัง แล้วมันจะเป็นล้านได้ไง10,000ก็ยังไม่ถึงไอ้นี่ล้านนะ
ล้านจริงๆครับผม
แล้ว
แค่ไร่เดียว
ทำได้จริงเหรอ
แหมทำได้จริง และทำได้แล้วไปพบกับท่านเลย ท่านดร.สมบูรณ์เพชรดินครับผมสวัสดีครับนี่เป็นไง
ครับสวัสดีครับท่านดรครับ
ครับสวัสดีครับ
มีท่านดร.เลยท่านสมบูรณ์
ครับผม ครับผม ครับผมครับ
ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
ครับยินดีครับยินดีที่ท่านมาร่วมในรายการนี้นะครับครับผมครับ
ครับเช่นกันครับเช่นกัน
1 ไร่ 1 ล้าน
ครับ
ทำไม่ได้แต่เขาทำได้
คือ โดยส่วนตัวผมยังคาดการณ์ว่ามันย่อมจะเป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ยาก
ครับ
ผมอยากให้ท่านอธิบายในเรื่องขั้นตอนการดำเนินการให้ทาง ผู้ชมและทางผมได้หายสงสัยข้อนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะเรามีแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรนะฮะ
อื
ของผมมองภาพการเกษตรเราเป็นเกษตรในแนวอุตสาหกรรม
ม ครับ
แนวอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทำเกษตรนี่เราเรียกว่าเป็นเกษตรแนวราบเป็นเกษตรพื้นกว้างนะ เอาพื้นที่เป็นที่ตั้งนะทำพืชเชิงเดี่ยวอย่างมีไร่อ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดอย่างเงี้ยพืชเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับ
ได้ครับครับ
อ๋อ
เนื้อที่เยอะ
ครับ
แต่
อืม
บาง ไร่หนึ่งคงไม่ถึงล้านแน่นอน
โอ้โห
ใช่ครับส่วนครับ
ใช่ไหม
ทำไม่ได้ครับผม
ทำไม่ได้ใช่
เดี๋ยวนี้ผมอยากจะท่านให้อธิบายเรื่องหนึ่งไร่เนี่ย1 ล้านเนี่ยทำได้ยังไงครับ
ครับครับ
อ่า
นี่ไง
ก็คือแต่ต่อเลยฮะเพราะว่า
ครับครับ ครับครับ
คือเราจะใช้พื้นที่ที่น้อยที่สุดนะ 1 ไร่เนี่ยให้ได้เงิน1
ใช่ครับอ่าครับ
ล้านก็อันดับแรก1ไร่เนี่ยเราสร้างเป็นรูปโดมนะฮะ
ครับ
รูปโดมหรือไอ้โรงเรือนปิด
โอ
1ไร่เนี่ยเราจะ
อ๋อ
้
ใช้พื้นที่อยู่ได้ประมาณ8โดม
ครับ
8โดม
โอ้ครับครับ
อ๋อแปดโดม
ฮะคำว่าเป็นโดมปิดเนี่ย
ในโดมนี่มีสักประมาณกี่ตารางเมตรได้ต่อละโดมถ้า8 ไร่เนี่ยประมาณ
ประมาณ210ตารางเมตร
210 ตารางเมตรอ๋อครับครับ
ครับผมครับโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นในพื้นที่เนี่ยทั้งหมด1ไร่นี่ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ8โดมนะ
ครับผม ครับ
8โดมทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ทำไมการสร้างเป็นโดมนี่เราชนะธรรมชาติแล้วนะ
ใช่ครับอืมอืมอืม
เราไม่ต้องไปง้อเทวดาแล้ว
อืม
อ๋อใช่ครับ
เพราะเทวดานี่ฟ้าฝนตกฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงได้หมดเดี๋ยว
อ๋อใช่
อ๋อ
นี้นะเพราะฉะนั้น
อ๋อคือหมายความว่าเราจำกัดพื้นที่ได้
อ๋อ
จำกัดพื้นที่ได้เราควบคุมได้ทั้งหมดเลยใน1โดม
โอเคอ๋อครับครับอ๋อ อ๋อครับ
ในโดม1ไร่เนี่ยควบคุมเรื่องความชื้นเรื่องอากาศระบบน้ำต่างๆนะ
อ๋อ คือไม่ง้อ
ครับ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 
ครับ
ธรรมชาติ
ไม่ง้อธรรมชาติแล้วนะฮะเพราะ
อ๋อครับผม
ครับครับ
นั้นเราผลิตพืชได้ทุกฤดูกาล
อ๋อ
ตลอดทั้งปีเลยนะฮะตลอดทั้งปีนะเรื่องของดิ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับอืม
นการเพาะปลูกนี่ทางเราโครงการเราไม่ใช้ดินในพื้นที่เลย
อ๋อครับ
เรามีการดินมีการปรุงแต่งเป็นออร์แกนิก
อ๋อครับครับ
นะสามารถจะเข้ามาทำเป็นปลูกในโดมได้เนี่ย
อืม
ก็ประมาณสัก5 ปีเราถึงกลับมา mix กับ
อ๋อครับคือหมายความว่าในดินนี้เรามีธาตุอาหารสำหรับพืชแต่ละอย่างเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเส
อ๋อครับ
ร็จเลยนะฮะ
ใช่
อื
และที่สำคัญแล้วก็ไอ้ระบบการทำน้ำระบบน้ำระบบ
ม
อืม
ต่างๆเราใช้เทคโนโลยีนี่มันจะควบคุมการ
อ๋อครับ
ผลิตพืชด้วยความแม่นยำเราจะรู้ว่าชนิดของพืชเนี้ยนะอายุเท่านี้นะจะกินน้ำวันละเท่าไหร่อะไรต่างๆมันจะ
อ๋อครับครับ อ๋อ
โอ
เป็นการคำนวณออกมาเบ็ด
ครับ
้ละเอียดมากละเอียด
เสร็จเลย ละเอียด
อืม
มาก
มากอันนี้คือความแม่นยำนะฮะ
ใช่
ครับผม
แม่นยำในการผลิตพืชนะพืชเหล่านี้ที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชในระยะสั้น
ครับ
ระยะสั้นหมายถึงเรา
อ๋อ
ครับ
มีตั้งแต่อายุประมาณ15วัน22วัน45วัน นะอันนี้จะหมุนเวียนตลอดถ้าพืช
อ๋อ
อ๋อครับ
เรา 45วันอย่างสลัดอะไรพวกนี้นะ
ครับ
มะเขือเทศราชินีพวกพืชผักต่างๆใช้เวลา45วันในการผลิตนะปีนึงเราผลิตได้7รอบ อันนี้โดยเฉลี่ยที่เราทำอยู่นะฮะ ถ้าพืชนี่มันจะเราคำนวณตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืช
อ๋อครับ
นะอันเริ่มต้นนะการให้ปุ๋ยให้ยาให้น้ำนี่ให้ระบบทางน้ำนะฮะและที่สำคัญผมมีเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน
อ๋อครับ อืม อ๋อ
นะทุกขั้นตอนเดี๋ยวนี้เป็นชาญฉลาดและใช้โมบายใช้มือถือในการควบคุมการผลิตนะ
ครับ อ๋อครับวิธี จะคำนวณว่าทำยังไงมันได้1 ล้านต่อไร่
ใช่ครับ
หมายถึงรอบการผลิตหรือปีที่ได้1 ล้าน
1 ล้านต่อปี
ต
1 ล้านต่อปี
โอ
่อปี
้
ต่อปี
นะครับ
1 ล้านต่อปี
1 ล้านต่อน้ำก็เหมือนกันฮะขอให้มีแค่มีแหล่งน้ำก็พอละแหล่งน้ำ
อ๋อ
โมเลกุลต่างๆมันเยอะมากของผมนี่ใช้เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะฮะเราเรียกว่าสนามแม่เหล็ก
ครับ
สนามแม่เหล็กในเวลาน้ำผ่านสนามแม่เหล็กมันก็จะเรียงโมเลกุลเป็นระเบียบหมดเลย
อืม โอ
ท่านเชื่อไหมฮะพืชนี่เขากินอาหารไม่เหมือนกันนะ
้ ไม่เหมือนกับมนุษย์นะไม่เหมือนกัน
ไม่กินบางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินหวาน
นี่ไงความชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
น้ำที่ออกไปเนี่ยเขาสามารถจะเลือกกินได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเราทำออร์แกนิกเลย
อ๋อ
คือ
100%
ใช่คือสมมติว่าใครลงทุน1 ไร่เนี่ยนะได้1 ล้านบาทแน่นอน
แน่นอนครับ
1 ล้านต่อปี
หมายว่า
นี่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 
หมายความว่าผมมีรายได้
ผมพี่มีรายได้แต่ช่วงแรกพี่อาจจะต้องลงทุนเรื่องอุปกรณ์นี้ก่อนนะอุปกรณ์นี้
อ๋อครับครับอ๋อ ใช่ใช่ครับเออ
ทางเราก็จะมีเมื่อปลูกเสร็จนี่นะฮะเราก็จะมีการสอนการอบรมแล้วก็ที่สำคัญของผมมีเขาเรียกว่าห
อ๋อ เอา
น่วยอารักขาพืชเคยได้ยินไหม
เอาอย่างนี้ ผมมีอยู่1 ไร่
ครับ
ถ้าผมให้อาจารย์มา มาเป็น ก็เรียกว่าคนคอยแนะนำให้ผมทำยังไงก็ได้
ครับ
ผมจ่ายอาจารย์เท่าไหร่ผมได้รับ1 ล้านต่อไร่
ครับ
ต่อปี
ครับ
หันผมจ่ายอาจารย์เท่าไหร่หรือจะให้ผมทำแบบไหน
ครับ
ที่จะให้1 ไร่ของผมเนี่ยได้1 ล้าน
ครับ
ครับขั้นตอน
ก็อันดับแรกการลงทุนกันเนาะการลงทุนเรื่องของเรื่องการสร้างโดมเรื่องการทำแปลงปลูกนะ
ครับ ครับ
เรื่องระบบน้ำระบบเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะ
อืม ครับ
เบ็ดเสร็จใน8โดมเนี่ยใช้ในที่1ไร่
ครับ
เราใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 1,850,000 บาท
โอ
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำหลังจากนั้น
้ ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเราได้1 ล้านฮะเราจะ return ได้
อืม
สูงสุดก็ประมาณ2ไม่เกิน3ปีทั้งหมด
โอ
ครั้บ
อ๋ออายุสั้น
คือหมายความว่า
ครับ
ผมมี 1 ไร่
พวกนี้
ครับ
ผมจ่าย1.8 ล้าน
ครับ
แล้วผมก็จะได้ผลผลิตตอบกลับมาปีละ1 ล้านบาท
1 ล้าน
ถูกต้องครับผม
ในรอบการผลิตต่อปีเพราะงั้นท่าน
นี่ไง
ครับ
ผู้ใดที่จะสนใจหรือมีวิธีการและแนวคิดยังไงก็ติดต่อไปทางท่านดร.สมบูรณ์ได้ก่อนครับผมครับ
ฝากด้วย
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับแหมกำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับกับรายการเกษตรบันเทิงในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกใจกับรายการของเราถ้าท่านมีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับส่งมาตามที่อยู่นี้เลยครับแล้วก็ท่านสามารถ
เกษตรบันเทิ
ชมผ่าน
งมาแล้
YouTube หรือ Facebook ย้อนหลังได้นะครับที่เพจ
ว มาแล้วเกษตรบันเทิ
ของ Facebook ชื่อรายการเกษตรบันเทิง
ง รื่นเริงเรียนรู้การเกษตรมาแล้วเกษตรบันเทิ
วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครับ ในวันพฤหัสหน้า สวัสดีครับ
งชาวไร่ชาวสวนชาวนาปลูกผักเลี้ยงปลาตามประสาชาวบ้านเกษตรกรยุคแห่งการแข่งขันต้องเรียนรู้ให้ทันมันถึง